วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหก ห้า ณ จุดกลางเต็นท์ เกาะช้าง จังหวัดตราด ลมแรงมากนี่ดูต้นไม้ปลิวนี่ นี่ดูยอดมะพร้าวนี่ นี่ดูลมพัดนี่ ได้ยินเสียงเปล่า นู่นต้นยางนู่น เสียงต้นยางนู่น เออ เต็นท์เต็นท์ เต็นท์เยอะมาก มีเต็นท์บนรถด้วย เนี่ย เต็นท์หลานสาวนะ เขานักท่องเที่ยว ไปทั่วประเทศ ต้องมีเต็นท์ติดรถไปเลย เนี่ย บางยังไม่ตื่น พอสองสอง